สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน หลังจากที่เราทำนายกันมาเยอะมาแยะแล้วอะนะคะป้าเต้ได้ทราบว่าส่วนที่เป็นปัญหาของเรานั้นก็คือเราจำบุคลิกลักษณะของดาวได้ไม่หมดนั่นเอง ดังนั้นวิธีที่จะทำให้เราทำนายได้แม่นยำ เราจึงจำเป็นต้องท่องความเป็นเกษตรแบบย่อๆให้ได้นะคะ เพื่อให้เราสามารถจดจำและช่วยให้เราจำบุคลิกลักษณะของดาวได้แม่นยำขึ้น เราก็เลยมีความจำเป็นต้องท่อง ในบทนี้นะคะป้าเต้จะพาไปอ่านเรื่อง ดาวอาทิตย์แบบย่อก่อนนะคะ พาไปทำความรู้จักกับดาวอาทิตย์แบบย่อๆ เพื่อให้เราจดจำได้ ทายยศทายศักดิ์ทำนายดาวอาทิตย์ ซึ่งดาวอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟใช่ไหมคะ แต่ความร้อนจะน้อยกว่าดาวอังคาร คนที่มีดาวอาทิตย์เป็นดาวเกษตรจะให้วาสนาดีในเรื่องของเกียรติยศ ตำแหน่งการงานในทางราชการ โดยเฉพาะข้าราชการพลเรือน ข้าราชการการเมือง หรือให้คุณทางด้าน เอ่อ เป็นคนรูปสวย เป็นคนรวยทรัพย์ หรือเป็นคนที่มีคนเกรงกลัวในอำนาจในบารมี มีอำนาจเด็ดขาดชนะศัตรู เป็นคนรักเกียรติรักชื่อเสียงตนเอง ชอบความเป็นอิสระ ติดจะให้น้ำหนักในทางที่เจ้าชะตานั้นจะเป็นคนที่ดื้อถือดี มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ถึงแม้ว่าในดวงดาวของเรานั้นดาวอาทิตย์จะไม่ได้เป็นเกษตรก็ตามนะคะ แต่ก็ขอให้ทำนายตามนี้ได้เลย เรียกว่าเรื่องวาสนาเรื่องของเอ่อความดีที่จะปรากฏนั้นก็จะลดลงลงลดหลั่นลงไป สำหรับผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์เราก็สามารถทำนายแบบนี้ได้เหมือนเหมือนกันนะคะ ราศีสิงห์นั้นก็จะเป็นคนที่มีอุปนิสัยใจร้อน ชอบวางท่า วางอำนาจตามแบบฉบับของดาวอาทิตย์เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ดาวอาทิตย์นั้นเขาก็เลยเป็นดาวธาตุไฟ แต่ความร้อนของเขานั้นก็จะน้อยกว่าคนที่อยู่ในราศีเมษนั่นเองนะคะ ดาวอาทิตย์นี้เป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะ เอ่อ จึงถือได้ว่าเป็นตัวแทนของเพศชาย หรือบิดา หรือเอาไว้ทำนายเรื่องเกียรติยศ แต่บางตำราก็เรียกว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ ซึ่งป้าเต้ก็ถือเอาว่าดาวอาทิตย์เป็นดาวสุภเคราะห์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นความรู้แบบย่อๆของดาวอาทิตย์นะคะ ก็ให้เราไปจดไปจำแล้วก็ท่องจำไว้นะคะ ในบทนี้ป้าเต้จะพาไปท่องจำดาวเกษตรแบบย่อ เพื่อให้เราสามารถจดจำและช่วยให้เราจำบุคลิกของดาวได้แม่น ดาวอาทิตย์ป้าเต้พาพูดถึงไปแล้ว ในบทนี้ป้าเต้จะพาไปพูดถึงเรื่องของดาวพระจันทร์นะคะ ดาวจันทร์นั้นเป็นดาวเกษตร ให้ทำนายถึงรูป ทำนายถึงจริต ให้เราทำนายถึงดาวจันทร์ก็คือพูดถึงรูป รูปร่างหน้าตาสวยงาม จริตจริยาแช่มช้อยก็เราจะนึกถึงดาวจันทร์นั่นเองนะคะ ซึ่งดาวจันทร์นั้นให้คุณด้านความนิ่มนวล ความสุภาพ ความอ่อนโยน ความมีเสน่ห์ ความที่เป็นคนมีกิริยาที่น่ารัก การแต่งกายที่เรียบร้อยดูสะอาดสะอ้าน ความที่เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นที่รัก เป็นที่เคารพของคนทั่วไป มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าขุนมูลนาย หรือเป็นคนที่มีโอกาสที่จะรับราชการในตำแหน่งสูงๆ หรือเป็นคนที่ชอบรับประทานอาหารดีๆ คนที่มีดาวพระจันทร์ถึงลัคนา ไม่ว่าจะได้ตำแหน่งเกษตร ตำแหน่งอุด ตำแหน่งราชาโชค ตำแหน่งมหาจักร ตำแหน่งอุจจาภิมุข ตำแหน่งอุจจาวิราช ตำแหน่งราชาโชค ตำแหน่งเทวีโชค มหาจักร หรือตำแหน่งจุลจักรก็ตาม ให้เราเชื่อไว้ก่อนเลยว่าเจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีจริยาจริตจริยาที่ทำให้เจ้าชะตานั้นเป็นคนน่ารัก เป็นคนที่มีเพศตรงข้ามให้ความสนอกสนใจ เป็นคนที่มีความเสน่ห์ มีความสามารถในการเข้าพระเข้านาง หรือเรียกว่าเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้นะคะ ดาวจันทร์นั้นเป็นดาวตัวแทนของเพศหญิง หรือเป็นดาวตัวแทนของคุณแม่ คุณน้า คุณอา คุณย่า คุณยาย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็เราก็เอาไว้ดูประเภทนี้นะคะ ป้าเต้ก็พามาอ่านแบบสั้นๆอย่างนี้เพื่อเรียนรู้เรื่องของดาวจันทร์ค่ะ